ดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรีค่ะ เรียนผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรีทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวทิติกัลยาขันทอง ครูโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ ความคืบหน้าในการพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรีตั้งแต่ต้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา โรงเรียนของเราได้มีการปรับภูมิทัศน์ในหลาย ๆ จุดด้วยกันค่ะ ซึ่งดิฉันจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมจุดที่พัฒนาและกำลังพัฒนาดังต่อไปนี้ค่ะ จุดที่หนึ่งค่ะ โรงอาหารโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรีค่ะ จากอดีตนะคะ โรงอาหารของเราไม่ถูกสุขลักษณะค่ะเนื่องจากใกล้ห้องน้ำไม่ปลอดโปร่งและอากาศถ่ายเทไม่สะดวกนะคะ ทางโรงเรียนของเราจึงได้ปรับปรุงโรงอาหารของเราโดยได้รับการสนับสนุนจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางกนกวรรณวิลาวัลย์จำนวน ห้าแสน บาทค่ะ และทางโรงเรียนนะคะจึงหาจัดหางบประมาณเพิ่มเติม ให้แล้วเสร็จค่ะ เป็นโรงอาหารของเรานะปัจจุบันนี้นะคะสามารถรองรับนักเรียนได้จำนวน ห้าร้อย คนค่ะ แต่ณปัจจุบันนะคะ โรงอาหารของเรายังต้องการปรับปรุงอีกก็คือ ปรับปรุงพื้นค่ะ โดยการปูกระเบื้อง และระบบไฟฟ้าค่ะ พัดลม จุดล้างมือ และกันสาดค่ะ จุดที่สองนะคะ ห้องสุขาสำหรับนักเรียนหญิงและนักเรียนชายบริเวณหลังโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรีค่ะ ใช้งบประมาณทั้งสิ้นนะคะ หกแสนหกหมื่น บาทค่ะ ซึ่งในห้องสุขาจะประกอบไปด้วย ห้องน้ำหญิงจำนวน สี่ ห้องค่ะ และห้องน้ำชายจำนวน สี่ ห้องค่ะ ซึ่งภายในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีพัดลมทุกๆห้องเลยค่ะ และยังมีอ่างทำความสะอาดนะคะจำนวน เจ็ด ชุดด้วยกันค่ะ จุดที่สามนะคะ ห้องคอมพิวเตอร์โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรีค่ะ ซึ่งทางโรงเรียนนะคะ เล็งเห็นถึงสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น เนื่องจากคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ เกิดการชำรุดค่ะ และมีอายุการใช้งานมาหลายปีแล้วค่ะ ทางโรงเรียนจึงได้จัดหางบประมาณในการซ่อมแซมเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น ห้าแสน บาทด้วยกันค่ะทำให้โรงเรียนของเรานะคะ มีคอมพิวเตอร์ที่พร้อมใช้งานและเพียงพอต่อจำนวนนักเรียนของเราค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งห้องเรียนคอมพิวเตอร์ของเรานะคะและทั้งหมดนี้ก็เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ได้รับการซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วค่ะ จุดที่สี่ค่ะโดมอเนกประสงค์หน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติค่ะซึ่งเดิมทีนะคะโดมของเรามุงด้วยผ้าสแลมกันแดดซึ่งไม่สามารถกันฝนได้ค่ะและก็เกิดการชำรุดผุพังค่ะทางโรงเรียนจึงได้มีการปรับปรุงซ่อมแซมด้วยการมุงหลังคาด้วยแผ่นเมทัลชีทนะคะพร้อมทำฐานรากค่ะโครงสร้างใหม่เพื่อความแข็งแรง โดยใช้งบประมาณทั้งสิ้น แปดแสน บาทค่ะซึ่งทางโรงเรียนจัดหามาได้ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทใช้ในการทำฐานรากและโครงอาคารอเนกประสงค์ซึ่งเสร็จสิ้นแล้วค่ะแต่ยังขาดงบประมาณสำหรับค่าใช้จ่ายในการมุงหลังคาด้วยแผ่นเมทัลชีทและติดตั้งระบบไฟฟ้าจำนวน สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ จึงขอสนับสนุนจากผู้ปกครองร่วมการบริจาคสนับสนุนในการก่อสร้างแล้วเสร็จโดยสแกนผ่าน คิว อาร์ Code หรือว่าติดต่อกับคุณครูประจำชั้นได้เลยค่ะซึ่งการบริจาคของท่านสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ค่ะ เนื่องจากบริเวณหน้าอาคารเฉลิมพระเกียรตินะคะมีแดดร้อนจัดและมีฝนตกค่ะแต่บริเวณนี้เป็นจุดรับส่งนักเรียนและใช้จัดกิจกรรมต่างๆค่ะหลังคาที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะคะทางบริษัทผู้รับเหมาได้เป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้กับโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรีก่อนค่ะ ที่ห้านะคะห้องประชุมและหอประชุมอาคารอเนกประสงค์ค่ะทางโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรีนะคะได้มีการพัฒนาและปรับปรุงเนื่องจากสภาพเดิมห้องประชุมและหอประชุมของเรามีของใช้และของตกแต่งที่ใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆเกิดการชำรุดเสียหายทางโรงเรียนจึงได้จัดหางบประมาณในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ของตกแต่งทั้งภายในและภายนอกโดยใช้งบประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะและในครั้งนี้ทางโรงเรียนเป็นผู้จัดหางบประมาณในครั้งนี้ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นหอประชุมอาคารอเนกประสงค์ที่เราได้ทำการปรับปรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ